ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ หรือว่าผู้สนจิตสนใจนะครับ แฟนคลับ FC ทางร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผู้ที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ทางเพจร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย ช่องยูทูบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ เป็นขวัญกำลังใจนะครับ มื้อนี้ครับมีสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับ ของทางร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด เป็นขี้ไก่ล้วนนะครับ ขี้ไก่แท้ ขี้ไก่พันธุ์ไข่นะครับ เป็นออกจากฟาร์มปิดนะครับ ผ่านการหมักนะครับ ผ่านการหมักมา 5 เดือนถึง 6 เดือนนะครับ ค่อยมาอัดเม็ดเป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย เป็นกระสอบสีเขียวนะครับ กระสอบสีเขียวนะครับ สวยๆ งามๆ นะครับ เปิดโตใหม่นะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ โดยเฉพาะนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันนะครับ สวนมันนะครับ โตนี้นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย เหมาะสำหรับรองพื้นปลูกมันสำปะหลัง ปลูกอ้อย ยางพารานะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ เหมาะแก่การรองพื้นปลูกมันสำปะหลัง ต้องขี้ไก่อัดเม็ดรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ กระสอบสีเขียวนะครับ เนี่ยสวยงามครับ กระสอบสวยงามนะครับ บรรจุกระสอบละ 50 กิโลนะครับ กระสอบละ 50 กิโล ส่วนผสมก็จะเป็นขี้ไก่ ขี้ไก่ล้วนๆ นะครับ เกือบ 90% นะครับ แล้วก็สิมีไคโตซาน แล้วก็ไดโนไมต์นะครับ เพื่อการปั้นก้อนนะครับ ไดโนไมต์ ไดโนไมต์คุณสมบัติก็ปรับค่า pH ของดินให้เป็นกลางนะครับ ย้ำนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ตัวนี้นะครับ จะซอยปรับปรุงดิน ปรับค่ากลางค่า pH ของดินนะครับ เฮ็ดให้พืชดูดซับปุ๋ยแร่ธาตุได้ดีนะครับ ลำต้น ราก ใบ เจริญเติบโตดีครับ เฮ็ดให้ผลผลิตเฮาเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ อีกอย่างที่สำคัญที่สุดเลยคือการลดต้นทุนนะครับ ราคาส่งนะครับ ราคาขายปลีกนะครับ อยู่หน้าร้านกระสอบละ 250 บาทนะครับ กระสอบละ 250 บาทนะครับ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ อัตราการใช้นะครับ มื้อนี้จะมาแนะนำของมันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลังนะครับ 1 ไร่ต่อ 2 กระสอบนะครับ ในการรองพื้น หรือว่าจะใส่หลายกว่านั้นก็ได้ แต่บ่ควรเกิน 3 กระสอบต่อไร่นะครับ สำหรับผู้ ต้นทุนน้อยนะครับ ต้องการลดต้นทุนกะใส่ 1 กระสอบต่อไร่ หยอดตามร่องตามโคนต้นนะครับ แต่สำหรับผู้มีกำลังทุนแหน่จักหน่อยนะครับ 2 กระสอบต่อไร่นะครับ หว่านทั่วแปลง แล้วก็ไถกลบ แล้วยกร่องปลูก หรือว่าแล้วแต่สูตรของพี่น้องเกษตรกรบางท่านก็เปิดออกกลบนะครับ ตามร่องมันนะครับ คุณสมบัตินะครับ เม็ดนะครับ เมล็ดกะใส่เครื่องพ่นได้นะครับ เครื่องพ่นปุ๋ยนะครับ เครื่องพ่นปุ๋ย เครื่องพ่นข้าวนะครับ ที่เป็นเครื่องสะพายหลังนะครับ ใส่ได้ เม็ดแข็ง เม็ดแห้ง บ่เปียก บ่ชื้นนะครับ เพราะว่านะครับ ขั้นตอนการผลิตนะครับ อัดมาแล้วต้องตากก่อน แล้วค่อยมาบรรจุกระสอบครับ จะบ่มีความชื้นนะครับ เม็ดแห้ง เฮาพ่นสะดวกสบาย บ่เป็นฝุ่น บ่เป็นหยังนะครับ ใส่เครื่องหยอดปุ๋ยนะครับ ติดหางรถไถ รถไถใหญ่ รถไถได้นะครับ ตัวนี้ใส่ได้นะครับ แต่ว่าห้ามผสมนะครับ กับเคมีนะครับ ห้ามผสมกัน เวลาใส่ให้ใส่แยกกัน เพราะนั้นกะเคมีจะทำปฏิกิริยานะครับ กับปุ๋ยอัดเม็ด จะเฮ็ดให้เกิดความชื้นนะครับ เวลาใส่เครื่องหยอดปุ๋ย หว่านปุ๋ยลงนี่ จะเฮ็ดให้มันเหนียวนะครับ บ่ลงนะครับ ฝากไว้นะครับ ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ ผู้จำหน่ายนะครับ ผู้จำหน่ายปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ เป็นแบรนด์ของทางร้านโดยเฉพาะนะครับ นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ การใส่นะครับ มีบ่งบอกนะครับ วิธีการใส่นะครับ อาจจะเป็นวิธีตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับ เริ่มปลูก เริ่มหว่าน หรือว่าสิใส่พืชผักนะครับ พืชผักก็ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ยางพารานะครับ เพิ่นสิบอกไว้นะครับ การใส่ ใส่จั่งใด รอบปีจั่งใด ปาล์มน้ำมันนะครับ ปาล์มน้ำมันนะครับ วิธีการใส่นะครับ บอกไว้ อ้อยนะครับ ตระกูลอ้อย มันสำปะหลังนี่ครับ อ้อย ข้าวโพดนะครับ นาข้าวนะครับ กระเทียม แตงกวา พืชผัก ผลไม้ ไม้ดอก ไม้ประดับ มีเบิดครับทุกอย่างนะครับ ใส่ได้วิธีการนะครับ มีแต่ประโยชน์นะครับ เอาไปลองใส่เบิ่งครับพี่น้อง ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก หนึ่งทางเลือกของเกษตรกรนะครับ ฝากไว้นะครับ สนจิตสนใจก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรด้านล่างที่ให้ไว้ในคลิปนะครับ หรือว่าสอบถามกันเข้ามาทางเพจ หรือว่าทางข้อความติดต่อกันเข้ามาครับ อยากได้หน่อย ได้หลายคุยกันเข้ามาครับ ในพื้นที่บ่ว่าสิเป็นทางภาคอีสานนะครับ ทุกจังหวัดนะครับ ติดต่อกันเข้ามา สิเอาไปใช้เอง หรือว่าให้พี่ให้น้องนะครับ หรือว่าสิเอาไปขายต่อ หรือว่าสิเป็นร้านเกษตร อยากเอาไปไว้ร้านลองขายเบิ่ง ก็ติดต่อกันเข้ามาครับ ราคาส่งก็ต่างหากครับ พูดคุยกันเข้ามา ราคาหลังไมค์นะครับ สอบถามกันเข้ามานะครับ ราคาขายปลีกนะครับ 250 บาทต่อกระสอบครับ บริการฮอดพี่ฮอดน้อง จัดส่งฮอดไฮ่ฮอดสวนนะครับ รับประกันนะครับ ความงาม ความอุดมสมบูรณ์ของพืชนะครับ เพราะว่าเป็นหยังคือกล้ารับประกันครับ เพราะว่าทางร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยเฮ็ดเอง ลงทุนเอง ทดลองเองนะครับ ปลูกแปลงไร่มันสำปะหลังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อยู่ทางอำเภอคำม่วงนะครับ อัตราผลผลิตกะบ่ต่ำกว่า 6 ตันต่อไร่นะครับ อยู่ประมาณนี้ 6-7 ตัน 8 ตัน แต่ว่าเมื่อเฉลี่ยต้นทุนแล้ว <laughs> มันถูกกว่าใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ เกือบเท่าตัวนะครับ ฝากไว้ หรือว่าสิสอบถามปรึกษานะครับ เรื่องมันสำปะหลัง การใส่ปุ๋ย หรือว่าจั่งใด สอบถามกันเข้ามานะครับ ขี้ไก่แกลบเฮาก็มีคือกันครับ มากมายหลากหลายนะครับ เต็มโกดังนะครับ อยู่ในฟาร์มก็มีนะครับ สอบถามกันเข้ามาครับ พูดคุยกันเข้ามาครับ บ่ซื้อบ่ว่านะครับ เลือกซื้อเลือกหา สอบถามกันเข้ามา พูดคุยกันเข้ามาครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ